โอ้โห ไม่ใช่เลยเว้ย ไม่ใช่งูสิงอะ ลายอย่าง
โอ้โห เฮ้ย เลขอะไร เลขอะไรอะเมื่อกี้ เอาละครับ เอาแล้ว ตีกันได้เลยครับ คอหวยทั้งหลาย
ต้องเก็บ ตีปลาให้เซียนเลยนะเนี่ย
โอ้โห เลขอะไรวะ ไอ้เจี๊ยด โอ้ย
กูยังไม่กล้า
หมา ดูหมาอยู่กันไกลขนาดนู้น
โอ้ย ใจเลยด้วยซ้ำ ดูนะ แม่เป็นลึก โอเค
อุ้ย คูด้วยเจส
ไม่ ไม่คูนะ
เฮ้ย
ไม่ ถ้ามีอีกอะมา เพราะว่ามันกำลังปล่อยฮอร์โมนอยู่ มันตามกลิ่นมา
ตอนแรกกูเจอแค่ตัวเดียวเองเนี่ย มาคู่เลยเนี่ยทีนี้ ดูถ่ายครับ ระยะ ดูระยะถ่ายครับ โอ้โห ของแท้ เอ้ย เจ็ด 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 กลัวไม่ใช่แล้วนะ เขารำคาญเราแล้ว เกิด เฮ้ย เจ็ด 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 เจ็ด